ในหมู่บ้านเล็กๆที่แวดล้อมด้วยป่าเขาและแม่น้ำใสสะอาดชาวบ้านต่างร่ำลือถึงวิญญาณอาฆาตที่สิงสู่อยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้านตรงที่ซึ่งแสงอาทิตย์แทบจะส่องไปไม่ถึงทุกคืนผู้คนที่เดินผ่านมักได้ยินเสียงกระซิบเผ่าเบาราวกับมีใครบางคนร้องเรียกจากในเงามืด เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนบ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวช่างทำเครื่องเงินที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ครอบครัวนี้อยู่กันอย่างสงบสุขจนกระทั่งคืนหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นทุกคนในบ้านถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมและผู้กระทำก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครเหตุการณ์นั้นทำให้บ้านกลายเป็นสถานที่ต้องคำสาปและไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย กลุ่มนักศึกษาจากกรุงเทพที่เดินทางมาทำวิจัยในพื้นที่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนี้จากชาวบ้าน ถ้าอยากเจอผีจริงๆต้องไปที่นั่น ชาวบ้านคนหนึ่งพูดพร้อมแววตาหวาดหวาดหวั่นแต่พวกนักศึกษาไม่เชื่อพวกเขาคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าข่มขวัญ ในคืนพระจันทร์เต็มดวงกลุ่มนักศึกษาตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านร้างพวกเขาเริ่มต้นด้วยการจุดเทียนในห้องรับแขกซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุมแต่ทันทีที่แสงเทียนเริ่มส่องสว่างเสียงกระซิบปริศนาก็ดังขึ้นพวกเจ้าเข้ามาทำไมเสียงนั้นเยือกเย็นและแฝงไปด้วยความโกรธเกรี้ยว หนึ่งในนักศึกษาชื่อมินเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเธอเห็นเงาดำในกระจกเก่าๆที่ตั้งอยู่มุมห้องเงานั้นไม่ใช่เงาของพวกเธอแต่มันเป็นผู้หญิงในชุดไทยโบราณใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ มินได้สัมผัสกับความทรงจำแปลกประหลาดเธอเห็นภาพของหญิงสาวในชุดไทยคนนั้นกำลังถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายโดยผู้ชายที่มีดวงตาเย็นชาและรอยยิ้มชั่วร้ายเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังก้องอยู่ในหัวของมินจนเธอแทบหมดสติ มินรู้สึกได้ว่าหญิงสาวในภาพต้องการบอกอะไรบางอย่างเธอพยายามรวบรวมความกล้าและถามออกไปเธอเป็นใคร ต้องการอะไรจากพวกเราทันใดนั้นเงาของหญิงสาวก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเสียงของเธอสั่นสะเทือนทั้งห้อง ข้าคือแม่พลอยข้าถูกทรยศและสังหารอย่างไร้ความปราณีในบ้านหลังนี้ผู้คนลืมเลือนข้าไปแต่ความแค้นของข้ายังคงอยู่เธอเล่าเรื่องราวของเธอด้วยเสียงสะอื้นพวกมันพวกมันต้องได้รับกรรม มินและเพื่อนๆตัดสินใจช่วยแม่พลอยเพื่อคลายความแค้นพวกเขาขุดคุยข้อมูลจากเอกสารเก่าๆและได้พบว่าครอบครัวของแม่พลอยถูกฆ่าโดยเศรษฐีในหมู่บ้านผู้ซึ่งต้องการครอบครองที่ดินและสมบัติของพวกเขา แม้ว่าคดีจะถูกปกปิดแต่หลักฐานบางอย่างยังหลงเหลืออยู่ในบ้านนักศึกษาได้พบสร้อยคอทองคำที่มีอักษรย่อของแม่พลอยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะเปิดเผยความจริง กลุ่มนักศึกษาได้นำสร้อยคอไปยังบ้านของเศรษฐีผู้สืบทอดตระกูลเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขับไล่พวกเขาออกไปแต่ในคืนนั้นเองวิญญาณของแม่พลอยก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้านของเศรษฐีเสียงกรีดร้องของเขาดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นเขาถูกพบเป็นศพในห้องนอนพร้อมกับข้อความที่ถูกเขียนด้วยเลือดบนผนังว่ากรรมตามสนอง หลังจากเหตุการณ์นั้นบ้านร้างกลับมาสงบอีกครั้งเสียงกระซิบในเงามืดหายไปมินและเพื่อนๆรู้สึกโล่งใจที่ได้ช่วยให้วิญญาณของแม่พลอยได้ไปสู่สุคติแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เรียนรู้ว่าความแค้นนั้นร้ายแรงและไม่ควรถูกเพิกเฉย บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงอนุสรณ์ของความเจ็บปวดและการล้างแค้นที่ผ่านพ้นไปแล้ว